รัก ที่เขาเป็นผู้ให้กำเนิดค่ะ แต่ว่าไม่มีความผูกพันค่ะ เราคิดว่าเขาเป็นแม่ค่ะ เขาคือผู้ให้กำเนิดค่ะ เขาเป็นคนในบ้านเราค่ะ เขาเป็นลูกของยายเป็นลูกของตา แล้วสิ่งที่เราควรจะทำคือตอบแทนที่เขาให้เราเกิดมาค่ะ
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไป ด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
รายการคนจริงใจไม่ท้อในวันนี้จะพาทุกท่านไปให้กำลังใจเด็กสาวคนหนึ่งที่ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทาย เพราะตั้งแต่เด็กเธอต้องเผชิญกับการแยกทางกันของพ่อแม่ เติบโตมากับตายายที่เลี้ยงดูเธอด้วยการเก็บขยะ แม้ครอบครัวจะขัดสน แต่เธอก็ไม่เคยให้สิ่งนี้กลายมาเป็นอุปสรรคที่จะฉุดให้เธอเลิกตามฝันได้ และที่สำคัญเด็กสาวคนนี้ยังมีความกตัญญูเป็นคุณสมบัติที่ติดตัวใช้นำทางชีวิต ซึ่งเรื่องราวของเธอน่าจะนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยววัยสาวที่มีใบหน้าสดใส แต่ฉากหลังชีวิตของเธอสุดแสนรันทด เพราะเธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับตายายที่มีฐานะยากจน หาเช้ากินค่ำ ไม่เคยได้รับความสุขสบาย เหมือนเด็กสาวที่เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ทั่วไป
ตั้งแต่ออก ก็จะออกเลย แม่ก็ออกมาก็กินนมได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มันก็มาอยู่กับยายนี่แหละ
พรพลอยไพลินอังกุลดี หรือหยก เด็กสาววัย 18 ปี เธอมีชีวิตไม่แตกต่างจากเด็กกำพร้าทั่วไป ดังนั้นการต่อสู้กับความขาดแคลนบนเวทีชีวิตที่ติดลบ คือสิ่งที่เธอคุ้นเคยมานาน และเป็นเบ้าหลอมทางความคิด ที่เธอใช้ค้นหาคุณค่าในตนเอง
บางครั้งก็อดบางครั้งก็ มีกินอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่มีกิน มันไม่มีรายได้บางทีเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงหนึ่งอะไรเงี้ย ก็แบ่งให้เด็กกินมั่งอะไรมั่ง เด็กก็ไม่ค่อยกิน จะให้ตายายกินก่อนเงี้ย
คุณตาเก็บของเก่าค่ะ คุณยายขายของตามงานวัดค่ะ ถ้าไม่มีงานวัดก็จะมาช่วยคุณตาเก็บของเก่า อันนี้เป็นตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
รายได้เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้มันก็ไม่ได้เยอะอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนในตลาดใจดีค่ะ จะให้ข้าวตามากินนะคะ หรือว่าบางทีก็บริจาคเงินให้คุณตาค่ะ ก็จะ มีเงินส่วนนี้เอาไว้ใช้ค่ะ
นอกจากประสบการณ์เรียนหนังสือแล้วก็ช่วยงานที่บ้าน เราต้องรับผิดชอบหรือว่า มีหน้าที่หรือต้องไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างไหมครับ
มีทำพาร์ทไทม์ค่ะ เคยทำร้านหมูกระทะร้านชาบูค่ะ แล้วก็มีเป็นติวเตอร์สอนพิเศษค่ะ
ตอนนั้นอยู่ชั้นอะไรครับ
ม.4 ค่ะ
ก็คือ ใช้โอกาสต่างๆในการที่จะหารายได้เข้าครอบครัว แต่ถึงกระนั้นก็ยัง ยากลำบากอยู่ใช่ไหมครับ รายได้วันหนึ่งดีไหมลูกตอนนั้นนะที่เราเรียนอยู่มัธยมประถมเนี่ย
ไม่ขนาดนั้น
เป็นยังไงครับ
เหมือน เราต้องกู้หนี้นอกระบบเพื่อจะมาเล่าเรียนนะคะ
ดอกเบี้ยสูงไหม
ร้อยละ 20ค่ะ
อยู่กันมานานไหมครับบ้านหลังนี้
ตาอยู่มาประมาณ 40-50 ปีแล้วอะค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นบ้านเปล่าๆค่ะ ตาเล่าให้ฟัง
อันนี้เป็น บ้านของเราเองหรือว่าเป็นเช่าอยู่อาศัยครับ
เช่าค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเช่าอยู่
ใช่ค่ะ
เดือนเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนมันเดือนละ600ค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ้านมันทรุดโทรมหนูน่า จะไม่เท่าไหร่แล้วอะค่ะ ไม่ถึง600เหมือนเมื่อก่อนนะคะ อันนี้ปู่ขึ้นมาทำเอง
แม้ต้นทุนชีวิตจะต่ำ แต่หยกกลับไม่เคยขาดแคลนไออุ่นแห่งรักจากตาและยาย ซึ่งใช้ทดแทนในวันที่ไม่มีพ่อแม่
คุณตาคุณยายได้ปลูกฝังอะไรกับหนูบ้างนะครับเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของการ วางแผน ชีวิตตัวเองครับ
เราไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นค่ะแล้วก็ รู้จักประหยัดค่ะมีเท่าไหร่กินเท่านั้นค่ะไม่จำเป็นต้องไปมากมายเรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินค่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยในวันที่มันขาดแคลน มันเป็นยังไงบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวชามเดียวค่ะ แล้วยายก็ แบ่งกันค่ะบางทีก็ให้หนูกินก่อนแล้วก็ค่อยกินกับตาค่ะหรือว่า บางทีหนูก็ไม่อยากกินเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าตาไม่อิ่มเราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเลี้ยงดูเราต่อไปค่ะ
ตอนนั้นหนูอายุกี่ขวบครับตอนนั้น
โอ้ตั้งแต่จำความได้ค่ะประมาณ7 ขวบ8 ขวบประมาณนั้นค่ะ
บ่อยไหมครับภาวะที่มันขาดแคลนจนต้องแบบ มองหน้ากันว่าใครจะทานดีอะไรอย่างเงี้ย
มีบ่อยค่ะ
ในวันที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันส่งผลต่อสภาพจิตใจไหมลูก
ไม่เลยค่ะ
คือท้องมันหิวนะ
แบบว่าพรุ่งนี้เรายังใช้ชีวิตต่อได้ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไรขนาดนั้นค่ะ
หยกมีความฝันอยากเป็นหมอรักษาคุณตาที่ป่วย เธอตั้งใจเรียนตั้งแต่ยังเล็ก ด้วยรับรู้ดีว่าการศึกษาคือแสงนำทางชีวิตพาเธอสู่ความฝันได้ แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะไม่เป็นใจ เพราะอายุขัยของคุณตาสั้นกว่าระยะทางแห่งฝันของหยก
ก็เรียนเขาสอบได้ที่หนึ่งที่สองทุกครั้ง
เริ่มมีความคิดหรือมีแผนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ถ้าตอนเด็กๆอนุบาลคุณครูชอบบอกให้หนูเป็นแอร์ค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นมาคุณตาได้ล้มป่วยค่ะ แล้วก็เลยเปลี่ยนความคิดอยากเป็นหมอค่ะ เพราะถ้าตอนนั้นเราสังเกตอาการตาได้มากกว่านี้ ตาหนูจะไม่ต้องมาเป็นอย่างนี้เลยอะค่ะ มันทำให้เขาเส้นเลือดสมองแตกทั้งที่ เราควรจะรักษาเขาทันแต่เรากลับแบบคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
หนูบอกคุณตาว่าไงครับครั้งสุดท้ายที่ต้องจากลากันจริงๆจากโลกนี้
ไม่ทันได้บอกค่ะตานอนหลับไปเฉยๆ
เขาทราบไหมครับว่าหนูอยากเป็นหมอ บอกเขาว่าไงตอนนั้น
แบบว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะเราเนี่ยถ้าเรียนจบอ่ะแล้วเดี๋ยวเป็นหมอเดี๋ยวเราไปรักษาด้วยกัน
แต่คุณตาก็ รอดู
ไม่รอแล้ว
ไปรอดูอยู่บนสวรรค์
การสูญเสียคุณตา ไม่ได้ทำให้เด็กสาวที่มีความมุ่งมั่นอย่างหยกละทิ้งความฝันการเป็นหมอไป แต่ปัญหาความขัดสนกลับกลายเป็นอุปสรรคทำให้การเดินทางสู่ฝันของเธอต้องมาสะดุดลงอย่างน่าเสียดาย
ตอนนี้หนูเรียน จบ
ม.6 แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ได้ผลการเรียนเป็นยังไง
ผลการเรียนยังไม่ออกเลยค่ะแต่ว่า เรียน ก็พูดไงดี หนูส่งงานครบค่ะเข้าโรงเรียนตลอดค่ะ ก็สอบได้ไม่ได้ถึงเกือบ top ค่ะแต่ว่าอยู่ในระดับที่โอเคตลอดค่ะ
เราผลการเรียนไม่ออกเพราะอะไรครับ
จ่ายค่าเทอมไม่ครบค่ะ
ไม่ครบนี่คือกี่ปีครับปีเทอมล่าสุดเหรอครับหรือยังไงครับ
6 เทอมค่ะ
6 เทอมก็คือ3 ปี
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่มัธยมปลายชั้นม.4 ถึงม.6
ใช่ค่ะ
แล้ว เป้าหมายต่อไป เรา จะไปยังไงครับ
ก็น่าจะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่รามคำแหงค่ะเป็น Pedigree ค่ะถ้า ได้ผลออกมาเราก็จะเอาไปเทียบเป็นอิงวุฒิค่ะ
แต่เห็นบอกว่ามีความฝันอยากเป็นคุณหมอเพราะรักษาคุณตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังมีเป้าหมายแบบนั้นอยู่ไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะ
พูดถึง การเป็น แพทย์เนี่ยต้องสอบต้องเทียบ ในทางปฏิบัติ เป็นยังไงครับตอนนี้หนู ไม่ได้สอบหรือไม่ได้มีคะแนนไปสอบเทียบลองเล่าให้ฟังครับตอนนี้คือพอเราไม่มีใบรับรองหรือว่าคะแนนผลการเรียนรับรองใช่ไหมครับ ทำให้เราต้องพลาดโอกาสไป โดยขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงครับก็ถึงจะมีโอกาสได้ไปสมัครเรียนแพทย์นะครับ
เราต้องมีใบรับรองค่ะว่าเราจบจากโรงเรียนนี้มีใบเกรดค่ะแล้วก็ จะมีทั้งหมด3รอบค่ะเป็นรอบแรกรอบ portfolio ค่ะก็ใช้ใบเกรดเหมือนกันค่ะ รอบ2เป็นรอบโควต้าค่ะอันนี้ก็ใช้เกรดเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารอบ3ไม่ได้ใช้เกรดค่ะแต่ว่าใช้เป็นกสพทค่ะเป็นสอบ A Level กสพทแล้วก็ TGAT TPAT ค่ะ
แล้วของหนู ที่ผ่านมานี้ไปสู่ระดับไหนนะครับ
หนูสอบทุกอย่างแล้วค่ะแค่ไม่มีใบเกรดอย่างเดียวค่ะ
เท่ากับว่า ถ้าวันนั้น มีผลการเรียนใบเกรด
มี ก็ยื่นน่าจะติดค่ะ
อยู่คะแนนเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
70% ค่ะ
ด้วยตระหนักในคุณค่าของเวลาและความสำคัญในการศึกษาทำให้หยกไม่คิดยอมแพ้ เธอตัดสินใจใช้วุฒิการศึกษามัธยมตอนต้นไปสมัครเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีด้วยระบบพรีดีกรีที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อเพิ่มพูนความรู้และสร้างโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ควบคู่ไปกับการเตรียมตัวเพื่อไปสอบเป็นนักศึกษาแพทย์ตามที่มุ่งหวังไว้
จริงๆหนูอยากจะเป็นหมอประเภทไหนหมอแบบไหน
หนูอยากเป็นหมอทั่วไปค่ะแต่ว่าเป็นหมอกันดารค่ะ
เหตุผล
หนูอยากให้เขาได้รับเหมือนที่เราได้รับค่ะ บ้านหนูอยู่ในเมืองค่ะ เพราะว่า มีโรงพยาบาลที่ใกล้แล้วก็เป็นโรงพยาบาลระดับจังหวัดค่ะช่วยได้ทุกอย่างค่ะ รู้สึกว่าเราได้รับมาเยอะแล้วแล้วคนอื่นก็ควรได้รับกับเราด้วยค่ะ
แต่การเรียนหมอเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้ทุน สำหรับตัวเองคิดว่าจะ สามารถ ฝ่าฟันหรือว่าหาเงินทุนมาเรียนตรงนี้ได้ไหมครับ
คิดว่าทำได้ค่ะ จะลองกู้ด้วยแล้วก็จะลองขอทุนทางมหาลัยด้วยค่ะ
บนหนทางชีวิตที่ไม่ราบรื่น คือบททดสอบหัวใจของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ท่ามกลางมรสุมที่พัดผ่าน หยกต้องดิ้นรนทำทุกอย่างโดยมียายนันผู้เป็นเสาหลักอยู่เคียงข้างพร้อมเป็นแรงใจในวันที่เหนื่อยล้า
มันก็รักยายนะอะไรแล้วก็บอกว่าหยกเอ้ย เรียนทำไมหมอล่ะแม่หนูเรียน รักษาทั่วไปแล้วรักษาแม่ด้วย ก็เลยบอกว่ามึงจะเป็นหมอนะกูก็ตายก่อนแล้วหยกเอ้ย
เรื่องการขายก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ขายมาแต่เด็กค่ะยายจะไปขายตามงานวัดค่ะหนูก็ถ้าเป็นช่วงเด็กเราไม่สามารถยืนหน้าเตาได้เราก็แค่เสิร์ฟกับล้างจานค่ะแต่พอโตขึ้นมาหน่อยยายไม่ค่อยแข็งแรงก็เป็นลูกก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นคนทำทุกอย่างค่ะ ซื้อของเก็บร้านตั้งร้านลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จะบอกว่าจะให้วันนี้ไปทุนไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ทำได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้
<laughs>
ไม่ธรรมดา แล้ว การค้าขายมันก็เป็นอาชีพที่ดีนะเพราะมันได้เงินสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กิจการที่บ้านเป็นยังไงบ้างขายก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงไม่ได้ดีเลยอะค่ะเพราะว่าเราขายตามงานวัดค่ะถ้างานวัดเราขายได้ประมาณ5-6เดือนค่ะเป็นงานวัดรอบๆที่เนี่ยค่ะ
คือจะเป็นเทศกาลที่เป็นงานบุญ
ใช่ค่ะ
พอหลังจากออกพรรษาไปเนี่ยก็จะมีงานที่เราตระเวนไปที่ต่างๆ
ใช่ค่ะถ้าออกพรรษาก็คือเป็นยายก็เคยขายตามตลาดนัดอะค่ะแล้วก็ ถ้าแบบ ไม่มีตลาดนัดนะคะยายจะขายเป็นช่วงเช้าค่ะตั้งแต่6โมงถึง9โมงค่ะเป็นหอยทอดหน้าบ้านค่ะ ปกติอย่างตอนเนี้ยค่ะเราไม่ได้เรียนหนังสืออะค่ะเพราะว่าเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็ตื่นประมาณ5โมงตี6โมงตี5ประมาณนั้นนะคะเพื่อมาเปิดร้านมาเก็บล้างของแล้วก็ ไปซื้อของค่ะคุณยายจะเป็นคนไปซื้อของค่ะเพราะว่าเราใช้ของไม่เยอะเราจะซื้อแค่ตลาดตรงเนี้ยค่ะแถวบ้านค่ะ
ก็คือขายจนถึงกี่โมงครับ
6โมงเย็นค่ะ
ในช่วงฤดูฝน ค้าขายซบเซา หยกเลือกเสียสละเวลาพักผ่อนของตนเองตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้าตรู่เพื่อไปทำงานหารายได้เสริมในร้านอาหารย่านบางแสน การทำงานและเรียนไปพร้อมกันเป็นภาระที่หนักหน่วงแต่สำหรับหยกเธอยินดีและเต็มใจที่จะทำเพราะรับรู้ดีว่า อนาคตวันข้างหน้ายังมีสิ่งที่ท้าทายรออยู่
คุณแม่ กลับมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เมื่อไหร่ครับ
ประมาณ4 ปี 5 ปีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านั้นเขาก็แยกไปมีครอบครัวหรือว่าไปใช้ชีวิตของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราได้ติดต่อกันบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเป็นโทรแบบแม่เป็นไงบ้างอะไรประมาณนั้นค่ะ
วัชราพรเชื้อแพทย์ หรือแม่ของหยก ชีวิตของเธอในวันนี้พลิกผันไปมาก จากคนที่เคยมีชีวิตทำงานมีรายได้ แต่บัดนี้ต้องกลายมาเป็นผู้พิการทางสมองจำเป็นต้องมีคนคอยดูแล
คุณแม่รถล้มค่ะ แผลเต็มตัวใช่ค่ะ
ป่วยอยู่
เขาเริ่มแบบสมองเลอะๆเลือนๆค่ะ ไม่ถึงกับขั้นว่าจำไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับขั้นว่าจำได้100%ความรู้ไม่ได้เหมือนเท่าเดิมแล้วค่ะ
และสภาพจิตใจและอารมณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเสียใจก็ร้องไห้เลยค่ะ แค่นึกอะค่ะ สามารถร้องไห้แบบร้องเหมือนคนร้องไห้แบบ จะขาดใจอย่างนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็ต้องปล่อยให้เขาหยุดไปเองค่ะ เขาจะอ้าปากค้างนั่งเหม่อแล้วก็ร้องแบบร้องเสียงดังอะค่ะ ตอนที่ตาเสียเรา แบบ control ยากมากค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนเขาก็ผูกพันมาเหมือนกันค่ะ
สำหรับหยกในฐานะลูก เธอพร้อมจะดูแล เพราะแม่ก็คือแม่ที่เธอเคารพและสำนึกในพระคุณอยู่เสมอ
พูดถึง เด็กทั่วไปจะได้เติบโตมากับ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แต่หนูเติบโตมากับคุณยาย วันดีคืนดีคุณแม่กลับมาอยู่กับหนู หนูมีความรู้สึก รักและผูกพันเหมือนกับคุณตาคุณยายหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง
รัก ที่เขาเป็นผู้ให้กำเนิดค่ะ แต่ว่าไม่มีความผูกพันค่ะ เราคิดว่าเขาเป็นแม่ค่ะ เขาคือผู้ให้กำเนิดค่ะ เขาเป็นคนในบ้านเราค่ะ เขาเป็นลูกของยายเป็นลูกของตา แล้วสิ่งที่เราควรจะทำคือตอบแทนที่เขาให้เราเกิดมาค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเขาไม่ดีหรือว่ายังไง แต่ว่า เราแค่คิดว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่เกิด แล้วเราก็ คงไม่ได้ มารับความรักจากคุณตาคุณยายขนาดเนี้ยค่ะ
แม้ความฝันในการเป็นหมอของหยกจะดูเลือนราง แต่ภาพความหวังยังคงชัดเจน เพราะหยกเชื่อว่าความมุ่งมั่นและความพยายามที่เธอมีจะสามารถไขว่คว้าความสำเร็จมาเติมเต็มความหวัง สร้างความสุขสบายให้กับยายได้
สำหรับคุณยายมีความสำคัญยังไงกับหนูบ้างครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะแบบไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ หนูเรียนมาหนูตั้งใจเรียนเพราะว่าไม่อยากให้เขาต้องน้อยหน้าใครค่ะว่า เราอย่างน้อยหนูก็ยังเรียนนะ อย่างน้อยหนูก็ยังได้เกรดดีๆแบบให้เขาไปพูดบ้างแบบ ไม่ต้องให้เขามาน้อยหน้าใครว่าไม่มีแล้วเรียนไม่ดีเรียนไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไหมใช้ชีวิตแบบเนี้ย
มีบ้างค่ะเรื่องค่าเทอมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นไม่ค่ะ
หนูไม่ได้คิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหนูมันเป็นความทุกข์ร้อนหรือความ เดือดร้อนยากลำบากบ้างเหรอครับ
ไม่ค่ะเรายังไปต่อได้ค่ะ เรายังมีมือยังมีเท้าค่ะเราไม่ได้พิการค่ะเรายัง ทำอย่างอื่นได้ค่ะ
ทั้งทำงาน ทั้งเรียนหนังสือ ที่จะต้องเป็นเลิศด้วยเนี่ยนะ แล้วก็รับผิดชอบงานบ้าน ดูแลผู้ป่วย และผู้สูงอายุ กับเด็กวัย18ย่าง19เหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่ะอาจจะมีนิดนึงค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตค่ะ เขาดูแลเรามาเยอะแล้วค่ะทำไมแค่นี้เราดูแลเขาไม่ได้
นี่คือเรื่องราวของพลอยไพลินอังกุลดี หรือหยก เด็กสาววัย 18 ปี เด็กสาวที่เติบโตในสิ่งแวดล้อมที่อุดมไปด้วยความขาดแคลน ทั้งห่างจากอ้อมกอดของพ่อและแม่ตั้งแต่แบเบาะ มีเพียงไออุ่นความรักจากตาและยายเข้ามาทดแทนในวันที่ต้องนอนเหน็บหนาว เด็กสาวที่มีความขัดสนเป็นเครื่องมือในการฝึกตน รู้จักดิ้นรนขนขวายทำกินตั้งแต่ยังเล็ก และเขาคือเด็กสาวที่มีความกตัญญูเป็นเข็มทิศ ชี้ทางชีวิต หวังเรียนจบหมอมารักษาคุณตาที่ป่วย แต่ด้วยชีวิตที่ไม่แน่นอนและความขัดสนทำให้ความฝันของเธอต้องมาสะดุดไป แต่เธอก็พยายามสู้ สู้ทุกๆครั้งไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาสำเร็จหรือไม่ ทุกวันนี้หยกยังคงมุ่งมั่นไล่ล่าความฝันของเธอต่อไป โดยมองว่าอุปสรรคหรือความยากลำบากที่เข้ามา เป็นสิ่งท้าทายชั่วคราว สามารถนำมาเป็นบทเรียนชีวิตได้ และไม่ได้เก็บมาเป็นความทุกข์เพื่อกัดกร่อนคุณค่าในตนเอง ซึ่งหากจะเปรียบชีวิตของหยกในวันนี้ คงจะเป็นเหมือนหยกที่เปื้อนฝุ่น อัญมณีชนิดหนึ่งที่มีค่า ที่แม้จะเปื้อนฝุ่น แต่ก็ไม่เคยลดคุณค่าของตนเอง เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า คนเราไม่ว่าจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเพียงใด ความตั้งใจและความมุ่งมั่น สามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง
ทุกๆวันนี้ อะไรคือความสุขของน้องหยกครับ
มียายค่ะ แค่มียายก็โอเคแล้วค่ะ มียายที่คอยเลี้ยงดู คอยส่งเราเรียน ตัวเองลำบากก็ ยอมลำบากค่ะ
ช่วง คนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้หยกจงประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าอย่างที่หวัง และหวังว่าเรื่องราวของหยกจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังท้อแท้ได้มีแรงในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดเดินทางไปแถบบางแสน จังหวัดชลบุรี ต้องการอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเป็ดของหยก สามารถติดต่อไปได้ที่ 061-428-6037 หรือท่านใดต้องการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับหยก สามารถโอนเงินไปได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี พรพลอยไพลินอังกุลดี เลขที่บัญชี 410-219-3850 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062-650-5274 หรือ 062-694-6336 สถานีโทรทัศน์ News One
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา